นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชยชยตุนนิมิตาโรจีชยชยสิงคีสุธาทานามุขจาชยชยวรุณนามุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทชยชยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชยชยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราชรัญญาภาวัคเคชยชยวรุณนายกเคชยชยรักขเสสุรภูชาเตชาชยชยพรหมเมนทคานาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโกชยชยนาโควิ